เราก็สามารถรู้ได้เพราะว่า1บูทไม่ขึ้น การมี OBD หรือการมีตัววัดบูทไว้ก็ดีนะ เวลาเราจะรู้ว่ารถมันเหยียบเร่งขึ้นไม่ขึ้น หรือรถมีอาการบูทหายไหมนะครับ ตัวเนี้ยไม่ว่าจะเป็นวัดบูทไม่ว่าจะเป็นไอตัวไหนก็ตามแต่ช่วยได้ ถามว่าเราซื้อ cable tie มารัดดีไหม มันก็ดีได้อย่างเสียอย่าง แต่ทางที่ดีนะครับ ถ้าสายมันถึงอายุการของมัน เราก็ควรที่จะเปลี่ยนสายนะครับ อย่างผมใช้เนี่ยก็ตัวนี้ก็หลายหมื่นกิโลแล้วนะ ตั้งแต่ซื้อมาตอนนั้นประมาณ8 7 8 หมื่น 70,000กว่าโล ตอนนี้มัน120,000ก็50,000กว่าก็สมควรแล้วแหละครับ ว่าสายมันจะหลวม เราจะหาเข็มขัดตัวอื่นมาใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ครับ แต่เวลาเราถอดนี่นะครับ มันจะลำบากตอนถอด สายที่ผมหาหลุดนะครับ ก็คือสายฝั่งข้างล่าง ฝั่งข้างล่างน่าจะแรงจัด <laughs> เหยียบปืดปืดปืดกำลังแข่งกับเขามาเลย อยู่ดีเฮ้ยทำไมอยู่ดีเฮ้ยทำไมมันถอยวะอะไรอย่างเงี้ย มาดูเอ้า เสียบสาย vacuum ไม่แน่น สาย vacuum หลุด รู้ทันทีเลยเพราะว่าหนึ่งบูทไม่ขึ้น มันจะคาอยู่-3.1บูทไม่ขึ้น แล้วก็ไอฝั่ง TCP อ่ะ ฝั่ง TCP ของผมเนี่ย มันจะเหลือ-0.2นะครับ โอ้โห นึกว่าแต่จะไม่รอดดีนะมีปั๊มนะครับ ก็เลยได้แวะเลยนะครับ ได้แวะเลยนะ ดู 255 กิโลผมนะครับ เมื่อกี้ลองเหยียบมา ไหลๆมาก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ย เมื่อกี้เล่นกันมากับรีโว4ประตู โอ้104 105 104สาย vacuum หลุดตายเลยทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้พอแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ